สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้แมงบี้ก็ได้อ่ารีสอร์ท ห้องพักสำหรับคืนนี้แล้วก็ วันพรุ่งนี้แล้วนะครับแต่ว่า อ่าคืนนี้แมงบี้ได้อ่า ห้องพักเนี่ยมันเป็นเตียงคู่เพราะว่า เตียงเดี่ยวเต็ม แต่ว่าพรุ่งนี้ ผมก็จะจองเตียงเดี่ยวนะครับทุกคน อ่า อ่าที่ผม มาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าเราจะต้องถ่ายงานนะครับเพราะว่าวัน พรุ่งนี้ลิเกนะครับเล่นที่บ้านโนนมะกอกนะครับตำบล ดอนหวายอำเภอ โนนสูงนะครับ ห้องนี้ราคาห้าร้อยบาทเป็นเตียงคู่แต่พรุ่งนี้ผมจะได้ถูกกว่าก็ตรง ข้างหน้าก็คือสี่ร้อยคือเตียงเดี่ยวนะครับทุกคน นี่ครับ ห้องก็จะเป็น ทำแบบล็อบนะครับล็อบก็คือปูนฉาบเปลือย แล้วก็ทำลวดลายเอาเรียกว่าล็อบนะฮะล็อบ ปูนเปลือยนะครับ ที่นี่เป็นรีสอร์ทใหม่นะครับ ก็มี เอฟ ซี แนะนำมาระหว่างที่ ผมกำลังไลฟ์สดเมื่อเช้าที่เดินทางมาเนาะ จริงๆอ่ะผมไปอีกรีสอร์ทหนึ่งแต่คราวนั้น แอร์ไม่เย็นครับ แอร์ไม่เย็นห้องก็เก่าแอร์ก็เก่านะครับ ก็เลยไม่พักนะครับก็เลยมาได้ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้มันเป็นเตียงคู่นะทุกคนก็ผมก็นอนเตียงเดียวแหละใครจะไปนอนสองเตียงนะครับ อ่า ก็โอเคนะก็มีตู้เย็นให้นะทุกคนนะครับมีตู้เย็นให้ ผ้าม่านก็รู้สึกจะทำคล้ายรีสอร์ทเมื่อคืนนะ มีอยู่สี่มุมนะฮะมีอยู่สี่มุม นะครับ อ่านี่ก็เป็นห้องที่ผม นะครับได้พักผ่อนในคืนนี้นะครับทุกคน เป็นเตียงคู่นะครับ แอร์เย็นครับเพราะมันแอร์ใหม่ อันนี้ข้างนอกก็จะเป็นสวนนะครับอืม ข้างนอกเป็นสวนนะทุกคนนะเป็นป่ามีอ้อยมีกล้วยของคนอื่นนะไม่ใช่ของที่นี่ อันนี้เตียงนอนคนเดียวนะทุกคน เนี่ย หมอนก็โอเค นุ่มอยู่ นี่ครับทุกคน ก็อยู่ห่างนะครับจาก บ้านงานประมาณกิโลเนาะครับเดี๋ยวผมจับ จี พี เอส ก่อน นะครับว่าอยู่ห่างกิโลนะครับ ครับตอนนี้ผมก็จับ จี พี เอส ดูนะครับ สิบห้ากิโลครับ โอ้ไกลอยู่นะ สิบห้ากิโลนะไม่เป็นไร ไปกลับก็สามสิบกิโลนะทุกคนนะ รีสอร์ทมันมันไม่ค่อยมีแบบดีๆนะทุกคนนะ แต่อันเนี้ยโอเคเพราะว่าเป็นรีสอร์ทใหม่นะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูข้างหน้า เห็นไหม เนี่ยเขาปูกระเบื้องทำลวดลายสวยอยู่แล้วก็มีมุม ที่นั่งเล่นเห็นไหมครับมีมุมนั่งเล่นด้วย ปิดก่อน ตรงนี้เราถอดรองเท้าได้นะครับ เนี่ย นี่ครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นสวนนะครับ อ่า ลักษณะก็จะเป็นสวนแบบนี้นะครับผม นี่ครับ เราก็นั่งได้นะครับแต่ว่า กลางวันนะไม่อยากนั่งเพราะมันร้อนนะครับแต่ตอนนี้คือเหมือนแม็ก เมฆมันครึ้มๆนะทุกคนนะนะครับ เนี่ยผมก็จอดรถตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยมันเป็นที่จอดรถยนต์นะครับทุกคน ลงรถเขาให้กว้างอยู่นะเนี่ยเขาเผื่อลงรถ รถใหญ่ก็จอดได้เนี่ยหกล้อก็จอดได้นะ นะครับ ข้างหน้าก็จะมี เก้าอี้ไม้นะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้ครับเพราะว่าเป็นปูนนะผมลองมาจอดตรงนี้แล้วจอดไม่ได้ครับมันจะล้ม เพราะขาตั้งมันต้องชิดกับพื้นเนาะ นะครับมันจะล้ม โอเคก็มาอยู่ในห้องนะครับแต่เสียดาย เอ่ออย่างหนึ่งก็คือว่า Wi-Fi ไม่ถึง นะครับ จุดตรงนี้ Wi-Fi ไม่ถึงนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมผมไม่ได้ไป ถ่ายที่งานเนาะก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ ใช้ Wi-Fi อะไรเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุม นี่ แชมพูสบู่ผ้าขนหนู ผ้าห่มนะครับ เขาก็จะมีให้นะครับอันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำใหม่นะทุกคนนะ ห้องน้ำใหม่ โอเค ก็ถ่ายคลิปนี้เสร็จว่าจะอาบน้ำนะทุกคนนะให้ชื่นใจหน่อยนะครับอาบน้ำให้ชื่นใจ ตรงนี้ก็มีฝักบัวนะครับ อืม ก็โอเคนะ กล้องๆหน่อยนะห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็มีโต๊ะวางของ นะครับโต๊ะไม้วางของมีทิชชู่นะครับ ก็โอเคนะทุกคนนะนะครับ วิวมันก็ดีแหละนะครับนี่เราก็ปิดม่านได้ ปิดม่านให้เป็นความส่วนตัว แต่ตรงนี้ อ่าโอเค นี่ครับ จริงๆมีผ้าเปิดม่านมันก็ดีนะก็ได้เห็นมุมได้เห็นข้างนอกอะไร แต่ถ้าเราอยากส่วนตัวเราก็ต้องปิดม่านนะทุกคนนะ อ่าเราต้องปิดม่าน ห้าร้อยบาทนะครับทุกคน เตียงคู่ราคาห้าร้อยบาท เตียงเดี่ยวสี่ร้อยห้าสิบมันก็ต่างกันห้าสิบบาท นะครับต่างกันแค่ห้าสิบบาทเองทุกคนนะครับ อืม นี่ครับถ้าถ้าเราปิดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะถ้าเราเปิดมันก็จะสว่างขึ้นนะครับทุกคน ครับตอนนี้แมงบี้ก็ได้ที่พักแล้วนะครับทุกคน ก็โอเคครับที่พักที่นี่มันก็มันเป็น อ่ารีสอร์ทที่สร้างใหม่เนาะ นะครับ แต่แน่นอนครับรีสอร์ทสร้างใหม่ห้องยังไงก็สวยแอร์ก็เย็น ทุกอย่างมันก็ดีหมดนั่นแหละทุกคน ราคาห้าร้อยเนี่ยก็ยังถือว่ามันก็ไม่แพงมากนะนะครับ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับแมงบี้ก็จะไปอยู่อ่าจุดตรงนู้นนะครับก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ สี่ร้อยห้าสิบก็เป็นเตียงเดี่ยว คือมันต่างกันแค่ห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าผม อ่าเขาเขาลดให้นะ พรุ่งนี้ถ้าผมไปอยู่ห้องเบอร์หนึ่งอ่ะ เขาคิดผมแค่สี่ร้อยบาท เพราะว่าผม อยู่สองคืน นะครับ อ่าแต่จริงๆเนี่ยนะครับผมผมต้องอยู่ประมาณสามคืนนะ อ่าเพราะว่า พรุ่งนี้ใช่ไหมครับพรุ่งนี้เนี่ย ลิเกเลิกตอนไหนเราไม่รู้นะ นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นงานอ่าส่วนตัวนะครับ ไม่ไม่ใช่แบบอ่าเป็นวัดหรือว่าเป็นงานที่ไหนนะทุกคนนะเป็น เป็นงานส่วนตัวนะครับเมื่อกี้ผมไปมาแล้วนะครับ ผมก็ได้ไปสอบถาม คนในหมู่บ้านเนาะไปถามร้านค้าว่าเออ บ้านที่จะจัดงานลิเกอยู่ตรงไหนเขาก็บอกทางมานะครับ แล้วผมก็ไปถูกแล้วผมก็ไปดูอ๋อ มันจะมีตรงเขาเรียกว่า ตรงข้ามกับบ้านเจ้าภาพเนี่ยมันจะเป็นลานหญ้า นะครับ มันเป็นลานหญ้าเขาก็ตัดหญ้าไว้แล้วนะ คือกว้างอยู่ครับตรงนั้นเหมาะมากสำหรับตั้งเวทีลิเกแล้วก็ คนที่จะมาดูลิเกเหมาะมากนะครับ ก็ถ้า เอฟ ซี อยากจะมาดูลิเกนะครับให้จับ จี พี เอส มาที่โรงเรียนบ้านโนนมะกอก พอขึ้นว่าโรงเรียนโนนมะกอกปุ๊บ พอ เอฟ ซี ใกล้จะถึงโรงเรียนโนนมะกอกอ่ะมันจะให้เลี้ยวซ้ายเข้าโรงเรียนแต่คราวนี้ เอฟ ซี ไม่ต้องเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับมันจะเป็นสามแยก สามแยกเข้าโรงเรียน ถ้าเรา เห็นโรงเรียนเดินมะกอกบ้านโนนมะกอกแล้วให้ตรงมา พอตรงไปปุ๊บอีกประมาณสักห้าร้อยเมตร ให้มองทางขวามือ จะมีเต็นท์จะมี คนที่เอาของมาขายเขาจะมาตั้ง นะครับตรงนั้นแหละจุดเด่น แล้ว เอฟ ซี จะรู้ว่าอ๋องานมันอยู่ตรงนี้นะครับตามนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงแมงกะบี้ก็จะไปถ่ายคลิปหน้างานให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะ นะครับ เอฟ ซี ก็จะจะก็จะได้รู้ว่างานมันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวให้แมงกะบี้ได้อาบน้ำสบายๆก่อนนะครับตอนนี้ ก็ได้มาถึงโอ้กว่าจะได้หารีสอร์ทได้นะทุกคนนะ ไม่ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับการหารีสอร์ทที่ดีๆ ตรงนี้ที่ผมอยู่ยังไกลเลยนะ สิบห้ากิโลอ่ะ นะครับสิบห้ากิโลเลยนะครับ อ่ากว่าจะถึงบ้านบ้านงานอ่ะนะครับแต่คราวนี้คือผม ผมต้องย้อนย้อนสอนไปนะ ต้องขี่ย้อนสอนเข้าไปในในซอย เพราะผมจำซอยได้ถ้าเกิดว่าเราไปตรงถนนใหญ่แล้วก็ไปยูเทิร์นอีกมันไกลครับ ถ้าถ้าเราออกทางถนนใหญ่อ่ะมันไกลถนนมิตรภาพอ่ะ เราก็อ่า หยุดอ่าย้อนสอนย้อนสอนไปนิดนึงแล้วก็แวะเข้าซอยในหมู่บ้านมันก็จะมีทางลัดเข้าไป ที่บ้านโนนมะกอกซึ่งมันจะใกล้กว่า นะครับ ตาม จี พี เอส มันจับอ่ะมันมันอาจจะสิบห้ากิโลนะแต่ว่าถ้าผมไปทางลัดเนี่ยอาจจะไม่ถึงสิบห้ากิโล นะครับ ก็จะใกล้กว่านะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ยังไงก็รอชมคลิปของแมงกะบี้นะครับคลิปหน้างานนะครับ เดี๋ยว ให้แมงกะบี้อาบน้ำสบายใจแล้วก็ซักผ้าตากก่อนเนาะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ